จริงๆพี่เอว่าความรู้สึก พี่ๆนักข่าวกับพี่เอก็
ค่ะ
คงความรู้สึกเดียวกันก็คือรักน้อง วันนี้ก็คือมาในฐานะอยากอยากส่งน้อง ไปอยู่บนสวงสวรรค์ที่แบบสวยๆเหมือนกับที่ทุกคนอยากให้น้องเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เอว่าทุกคน คงคงเครียดกับหัวใจดวงนี้มาเยอะแล้ว วันนี้อยากให้ทุกคนได้ได้รีแลกซ์กับ สิบสี่ วันที่ผ่านมาอย่างนี้ค่ะอยากเห็นบรรยากาศสวยๆอยากเห็น คิดถึงความดีคิดถึงความรักที่เรามีให้กับน้องคิดถึงเรื่องราวดีๆคิดถึงวันที่น้องเข้าวงการแล้วพวกเรานักข่าวมาสัมภาษณ์กันวันที่พี่เอไปกินข้าวกับน้อง
ค่ะ
ที่หน้ารามอะไรเนี้ยพี่เอเป็นเด็กใต้ไงเมื่อก่อนเวลาน้องโม แบบพี่วุฒิดูแลใช่ป่ะพี่เอก็จะสนิทกับพี่วุฒิมากแล้วก็น้องโมก็จะมาหาพี่วุฒิแล้วก็ไปกินข้าวแกงปักใต้จานละสิบห้ายี่สิบกันเนี่ยค่ะพี่เอก็อยากนึกถึงวันเก่าๆ ที่มีน้องอยู่แล้วก็เดินกันกับเรามาเกือบเกือบสิบสิบกว่าปีเกือบสิบห้าปีอย่างเนี้ยค่ะเนี่ยพี่เอก็อยากจำภาพนี้ไว้แล้วก็อยากเห็นแค่สิ่งที่สวยงามอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะมันแบบ
พี่เอตลอดสิบสี่ วันที่ผ่านมาความรู้สึกของพี่เอเป็นยังไงบ้างกับข่าวข่าวน้องโมที่เข้ามา
โอ้
ทราบทราบข่าวคือช็อกเลย
เรา
คือแบบพี่เอก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่า ทำไมฉันต้องเสียใจกับผู้หญิงคนนี้ได้เยอะขนาดนี้อะ
ค่ะ
เหมือนกับ อันนี้ไม่ได้ว่านะคะเหมือนกับทำไม เขาไม่ใช่ญาติเราเขาไม่ใช่ ทำไมเรารู้สึกว่า เหมือน เหมือนเราสงสารชีวิตอะค่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบ เราเข้าไปช่วยคนคนหนึ่งแล้วแบบ เหมือนมันกำลังจะดีอะแต่ทำไมมันถึงไม่สำเร็จ ทำไมมันต้องจบแบบนี้อะ พี่เอพี่เอรับไม่ได้อะตอนแรก พี่เอร้องไห้ทุกวันเลยแต่พี่เอก็ ก็ต้องต้องสู้ต่อเพราะว่าเราต้องเข้มแข็งอะค่ะเราเป็นเราเหมือนกับ คือ เวลาคนที่เป็น เรามองตัวเองเป็นเสาหลักของทุกคน เราก็ต้องเอาตัวเองออกมาแล้วก็ อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะวันที่ ยังไม่เจอน้องโมอะค่ะเราเริ่มต้องต้องรู้สึกว่าเราจะต้องทำยังไงต่อในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ เราก็ต้อง หนึ่ง เราจะเตรียมงานหรือว่าเราจะรอกันต่อเพื่อความหวังแต่เราก็ต้องทำสองอย่างควบคู่กันไปอย่างนี้ค่ะ
อืม
พี่เอก็เลือกที่จะทำสองอย่างคือเตรียมเตรียมงานด้วยแล้วก็เหมือนกับถ้าน้องขึ้นมาแล้วแบบเหมือนกับเจอน้องแล้วก็แบบเหมือนกับต้องเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องเตรียมทุกๆอย่างแต่สุดท้ายเราก็ต้องได้รับคำตอบพร้อมกันกันทุกคน
พี่พี่อยากบอกอะไรกับน้องบ้างคะ
คือ จริงๆพี่เอบอกไปหมดแล้วในคืนที่น้องไปหาพี่เอพี่เอบอกว่าพี่เอรักน้องมากในคืนที่เหมือนเห็นในคลิปอะค่ะที่น้องไปเซอร์ไพรส์พี่เอตอน พี่เอบอกว่าโม โมมีอะไรบอกแม่นะลูกคุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่มีตังก็บอก ไม่มีอะไรบอก เดี๋ยวแม่จัดให้เดี๋ยวละครเดี๋ยวแม่จัดให้
ค่ะ
ลูกอยากได้อะไรลูกบอกมาหมดเลย มันเหมือนกับผู้ใหญ่คนหนึ่งอยากอยากมอบโอกาส คือโอกาสเขาอ่ะมีอยู่แล้วทุกคนก็รู้แต่เราอ่ะเป็นเหมือนพี่ที่เดินมากับน้องมา
ตั้งแต่แรก
มาตั้งแต่แรกแล้วเราก็อยากเดินไปอยู่เรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะแล้วแบบมันเหมือนมามาเป็นแบบนี้เราก็แบบเหมือนกับ เหมือนใครเคยเชียร์เชียร์ลูกเพื่อนไหมคะที่เวลาไปโรงเรียนอ่ะที่เด็กคนหนึ่งกำลังวิ่งแล้วเรากำลังเชียร์อยู่ที่เส้นชัยอ่ะมาเลยมาเลยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วแล้วอยู่ดีๆอ่ะ มีปืนอ่ะไปยิง ปึ้ง ทุกอย่างจบภาพเป็นศูนย์หมดเลยนั่นแหละค่ะความรู้สึกพี่เอ
ตอนนั้นพี่เอมี plan อะไรที่อยากจะทำให้น้องอะฮะ
พี่เมย์มองว่าโลกนี้มันโหดร้าย
จริงๆอะค่ะคือ พี่เออะ ก็ทำทุกอย่างเพื่อน้องอยู่แล้วตั้งแต่น้อง
ค่ะ
น้องอยู่ทุกวันกับเรายังแบบอยู่เคียงข้างเราก็โทรคุยคือพี่เอเนี่ย น้องโมมีปัญหาอะไรก็จะโทรมาปรึกษาพี่เอทุกเรื่องถ้าเป็นปัญหาที่ใหญ่จริงๆแต่ถ้าปัญหาเล็กๆน้องโมเขาจะขี้เกรงใจเขาจะไม่ต้องถึงพี่เอเขาจะถึงพี่ออสถึงพี่อ้วนถึงพี่เซ้งหรือว่าถึงอีกพี่ซูซี่หรือหลายๆคนเนี่ยค่ะแต่ปัญหาหนักใหญ่ๆเขาจะโทรมาแล้วเราก็จะเป็นเหมือนพี่ที่แบบให้คำปรึกษาอย่างเนี้ยค่ะ
ปัญหาหนักหลังๆที่เขาโมจะโทรมาปรึกษาพี่เอเสมอคือเป็นปัญหาเรื่องอะไรอะพี่เอ
ค่ะ เออส่วนมากก็แบบว่าเรื่องการทำงานเรื่องลักษณะการทำงานว่าหนูน้องโมเขาจะ
ค่ะ
professional มากในเรื่องการทำงาน เหมือนที่ทุกคนรู้คือทุกอย่างต้องเป๊ะ
เป๊ะ
แม้กระทั่งเหมือนกับเราเห็นที่เขาร้องเพลงเพราะมากแล้วอะค่ะถ้าเขาจะไปออกรายการไหนที่จะร้องเพลงอีกอะเขาพร้อมที่จะไปเรียนร้องเพลงอะค่ะซึ่งจริงๆระดับนี้แล้วอะเขาจะบางคนเขาจะรู้สึกว่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วแต่น้องโมเขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอะค่ะเขาจะหาสิ่งเติมเต็มมาเพื่อจะให้ตัวเขาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนรักเขาเพื่อจะให้รู้สึกว่ามันคุ้มกับที่ทุกคนแบบเหมือนกับเอ็นดูเขาอย่างเนี้ยค่ะคือสิ่งที่เขาตอบแทนกลับไปอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ พี่เอถามถึงเรื่องการจัดงานอะไรกับให้น้องบ้างค่ะ
อ่ะพี่ที่ไว้อะไร
คือจริงๆวันนี้พี่เอมองแค่อยากอยากเหมือนเห็นน้องโมเป็นเจ้าหญิงนิทราอย่างเนี้ยค่ะคือเหมือนนอนอยู่ในสวนดอกไม้สวนแบบ
สวรรค์
ใช่ค่ะพี่เออยากให้มันเป็นแบบนั้นอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็พี่เอก็เต็มที่กับทุกๆอย่างอย่างเนี้ยแล้วพี่เออยากบอกทุกคนว่าให้ทุกคนอย่าคิดว่าพี่เออ่ะเป็นเจ้าภาพนะคะให้ทุกคนคิดว่าทุกคนคือเจ้าภาพร่วมกันกับพี่เออย่างเนี้ยค่ะและพี่เอจะไม่ขอรับเงินจะไม่ขอรับอะไรทั้งสิ้นนะคะถ้าใครอยากช่วยก็หิ้วข้าวหิ้วของหิ้วขนมมาให้พวกพี่ๆนักข่าวกับพนักงานตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะเรื่องอื่นไม่เป็นไรเลยค่ะพี่เอกับพี่อ้ำนะคะ
แต่ว่าพี่เอพี่เอทุ่มเต็มที่เพื่อน้องเลย
ค่ะใช่ค่ะพี่อ้ำเนี่ย ต้องให้พี่เอส่งไปดูว่าเออ backdrop เป็นยังไงเวทีเป็นยังไงคือแบบใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อจะได้ส่งน้องได้ดีที่สุดเอง
เห็นบอกว่าต้องเอาทุกอย่างที่ดีที่สุด
ค่ะใช่ค่ะเออพี่เอจะไม่ดูเรื่องตัวงบเลยค่ะก็บอกมาเลยจ่ายไปเลยค่ะพี่เอแบบว่าคือเวลาทำงานไม่อยากรู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกับที่ตอนที่น้องโมมาหาเรายังไม่เคยจำอะไรเลยในสิ่งที่เราให้เขาบอกว่าเวลาเป็นคนให้ไม่ต้องจำ แต่คนรับอ่ะบางทีเขาจำอย่างเนี้ยซึ่งน่ารักมากอย่างเนี้ยค่ะเรารู้สึกแบบว่าเหมือนกับต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกอย่างในช่วงชีวิตคือจริงๆน้องโมชอบดอกไม้สีขาวอย่างเนี้ยค่ะให้น้องได้เห็นให้คิดว่าวันนี้น้องอยู่ซึ่งพี่ก็รู้แน่ใจว่าน้องอยู่นะคะ
อืม
ซึ่งให้คิดเลยว่าน้องมองอยู่อย่างเนี้ยค่ะให้เขารู้สึกมีความสุข
วันนี้ต้องขึ้นกล่าวคำอาลัยด้วย
คือจริงๆพี่เออ่ะก็เหมือนกับไม่เคยพูดคำอะไรให้ให้ใครเลยพี่เอกลัวพี่เอจะร้องไห้อย่างเนี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าพี่เอพูดแล้วพูดไม่จบทุกคนต้องช่วยพี่เอด้วยนะคะช่วยพูดต่อนะคะพี่ ค่ะ
มีอะไรจะบอกน้องไหมวันนี้วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
จะบอกน้องไหมวันนี้ละ
บอกโมพี่ฝันไปใช่ไหมลูกมันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม อยากให้วันนี้เป็นเป็นเหมือนพวกเราฝันกันอยู่ทุกคนอย่างเนี้ยค่ะ ไม่อยากให้มีวันวันนี้เลยคือจริงๆอ่ะเคยบอกโมว่า แม่ฝากชีวิตแม่ไว้กับลูกนะวันหนึ่งถ้าพี่เอตายไปอ่ะมาเผาศพด้วยนะแต่วันนี้ มันสลับกันอย่างเนี้ยเราก็รู้สึก มันเหมือนเร็วไปอะค่ะ ถ้ามีเวลาพี่เอได้ทำใจสักหน่อย มันก็จะดีกว่านี้แต่มันเหมือนกับช็อกหน่อยช็อก ประมาณนั้นพี่เอว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนพี่เอเหมือนกันนะคะพี่เอว่าความรู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยค่ะค่ะคือน้องโมเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงบทบาทที่ว่าน้องโมจะเล่นบทไหนแต่เรารู้สึกว่าน้องโมเนี่ยเล่นได้ทุกบทบาทที่เป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าเขาอะ
ค่ะ
acting แบบทุกอย่างเลิศหมดเลยพี่เอก็เลยรู้สึกว่าบอกว่าโมเดี๋ยวเรามาทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์ด้วยกันแต่ยังไม่ได้พูดคุยกันว่าจะทำอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
คือพี่เอกับลูกๆพี่เอทุกคนนะคะพี่เอก็ดีกับทุกคนอยู่แล้วพี่เอไม่ต้องห่วงแค่ไปให้เห็นหน้าพี่เอก็คิดว่าจะจัดหาอะไรให้พวกเขาได้พี่เอก็จะทำทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะเออน้องโมพูดแค่ว่าหนูอยากทำงานนะคะแม่ หนูไม่ได้อยากขอยืมเงินคนอื่นเลยหนูอยากทำงานแล้วก็ได้เงินอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
น้องโมงานอะไรก็ได้ค่ะเขาไม่เคยเลือกเขาไม่เคยอะไรเลยขอให้เป็นงานที่ถูกต้องและสุจริตนะคะแม้กระทั่งไปขายผ้ามือสองไอ้เนี้ยเขาบอกว่าพี่เอพี่เอทำละครซื้อเสื้อผ้าไว้เยอะพี่เออ่ะสนใจไหมเอาเสื้อผ้าไหมหนูอะไลฟ์สดขายอย่างเนี้ยค่ะแล้วน้องโมก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะมีโอกาสดีๆจริงๆเดี๋ยวหนูจะจูงเบิร์ดมาให้หวัดดีพี่เอนะ เบิร์ดอ่ะอะไรมันก็ทำให้เขาห้าร้อยอ่ะเขาก็ทำแล้ววันหนึ่งอ่ะเหมือนกับรายวันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่เอบอกว่า ยินดีเลยครับน้องโมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราคงจะได้เจอกันอย่างเนี้ยค่ะ
เจอเจอเบิร์ต
ค่ะ
ยังไม่ได้เจอ
แล้วยังคะ
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะยังไม่ได้เจอเลย
เห็นข่าวว่าจะชักชวนให้เบิร์ตมา
วันนี้ถ้าเขามีโอกาส
คืออันนี้พี่เอต้องตอบก่อนนะคะพี่เอยังไม่ได้เคยพูดคุยกับน้องเบิร์ตแต่พี่เอเคยพูดคุยกับน้องโมแล้วน้องโมบอกพี่เอว่า อยากฝากน้องเบิร์ตด้วย แต่ไม่ได้บอกว่าฝากอยู่ในการทำงานเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง พี่เอก็คิดในใจว่าถ้ามีอะไรให้น้องเบิร์ตทำได้ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นผู้จัดแล้วเรามีทั้งงานเบื้องหลัง เราก็จะได้พูดคุยแต่พี่เอก็โทรมาหาพี่ซูซี่ที่สนิทกับน้องเบิร์ตพี่ซูซี่ก็บอกว่าน้องเบิร์ตเขาไม่เอาอะไรเลยพี่เอเขาแบบเขาบอกว่าเสร็จงานเดี๋ยวเขาก็ไป